มาพบกับเพจครูบี่บี๋ Bibbi in Sweden เองนะคะ วันนี้ครูบี่บี๋มี สามสิบ คำศัพท์ในหมวดอาชีพมาให้คุณลองทายเล่นกันดูค่ะ ในแต่ละคำนะคะ คุณมีเวลาทาย สิบ วินาทีนะคะ ทายได้ หนึ่ง คำได้คือ หนึ่ง คะแนน สอง คำคือ สอง คะแนนค่ะ มันอาจจะรู้สึกตื่นเต้นไปบ้างนะคะ แต่ไม่เป็นไรค่ะ อย่างน้อยเราก็ได้ลองดูว่าเรามีคลังคำศัพท์ในสมองแค่ไหน ลุยกันเลยค่ะ มาดูเฉลยกันเลยค่ะ เป็นไงคะ ตอบถูกกันไหมคะ อาจจะตื่นเต้น ไม่เป็นไร เรามาดูคำที่สองกันค่ะ ความตื่นเต้นลดลงไปบ้างหรือยังคะ ดีขึ้นไหมคะ เรามาดูกันค่ะ ว่าคำต่อไปคุณจะตอบได้ไหม เป็นยังไงคะ ดีขึ้นแล้วใช่ไหมคะ เดี๋ยวคุณจะเจอบางข้อที่มีคำตอบสามารถตอบได้สองชื่อนะคะ ถ้าคุณตอบได้สองชื่อคุณก็จะได้โบนัสไปสองคะแนนค่ะ ข้อนี้นะคะ ถ้าคุณตอบได้หนึ่งชื่อ คุณได้หนึ่งคะแนน แต่ถ้าคุณได้สองชื่อ คุณก็ได้ไปเลยค่ะ สองคะแนน เล่นต่อไปเลยค่ะ ลุยต่อกันไปได้เลยนะคะ มีทั้งหมด สามสิบ ข้อนะคะ ลองดูค่ะว่าคุณจะสามารถตอบได้กี่ชื่อนะคะ เชิญค่ะ เยี่ยมยอดมากเลยค่ะ ตอนนี้ผ่านไปแล้ว สิบ ข้อนะคะ ข้อถัดไปมี สอง คะแนนค่ะ ลองดูว่าคุณจะตอบได้ไหม อย่าลืมนะคะ ถ้าตอบได้ หนึ่ง ชื่อก็ หนึ่ง คะแนน ถ้าได้ สอง ชื่อก็ สอง คะแนนค่ะ ยินดีด้วยนะคะ ลุยเลย เล่นมาถึงตรงนี้แล้วถือว่าเก่งกันมากๆเลยนะคะ ที่พยายามตอบให้ได้ สอง ชื่อนะคะ เดี๋ยวมาดูกันต่อไปเลยค่ะ ในที่สุดคุณก็มาถึงข้อที่ ยี่สิบ แล้วนะคะ ถ้าอยากเล่นต่อก็ลุยต่อไปเลยค่ะ อย่าหยุดค่ะ สู้ๆ มาถึงตรงนี้แล้วลองเช็คคะแนนกันดูนะคะ ว่าคุณทำได้กี่ข้อนะคะ ไม่ว่าคุณจะตอบถูกกี่ข้อ คุณก็เก่งที่สุดแล้วค่ะ พยายามต่อไปนะคะ หวังว่าทุกคนจะชอบการเล่นเกมแบบนี้นะคะ ถ้าอยากให้ครูบี่บี๋หาคำศัพท์มาให้ทายอีกนะคะ ก็คอมเมนต์มาได้เลยนะคะ แต่อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม เพจครูบี่บี๋ Bibbi in Sweden ได้นะคะ พบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ